ตัวประกอบเฉพาะ
พิมพ์เล่นเกมอะไรอยู่เหรอ น่าสนุกจัง
เรากำลังเล่นเกมหาตัวประกอบเฉพาะอยู่น่ะ ท็อปอยากลองเล่นดูไหมล่ะ สนุกนะ
อยากสิ ว่าแต่ตัวประกอบเฉพาะมีวิธีการหายังไงเหรอ เรารู้จักแต่ตัวประกอบกับจำนวนเฉพาะ
ถ้าอย่างนั้นนายบอกเราได้ไหมว่าตัวประกอบของ10มีอะไรบ้าง
ได้สิ ตัวประกอบของ 10 คือ 1 2 5 10 เพราะเป็นจำนวนที่หาร 10 ลงตัว
แล้ว1 2 5 10ที่เป็นตัวประกอบของ10มีจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะท็อปรู้ไหม
รู้สิ ก็ 2 กับ 5 ไง เพราะ 2 กับ 5 ไม่มีจำนวนใดที่สามารถหารได้ลงตัวนอกจาก 1 กับตัวเอง
นายหาตัวประกอบเฉพาะได้แล้วนี่
จริงเหรอ เราไม่เห็นรู้ตัวเลย
ก็2กับ5ไงเพราะ2กับ5เป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะของ10คราวนี้เราเปลี่ยนตัวเลขเป็น35ท็อปบอกเราได้ไหมว่าตัวประกอบของ35มีอะไรบ้าง
ตัวประกอบของ 35 คือ 1 5 7 35 เพราะเป็นจำนวนที่หาร 35 ได้ลงตัว
แล้วจำนวนเหล่านี้มีจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ
1 5 7 35 เป็นตัวประกอบของ 35 มีจำนวนเฉพาะอยู่ 2 จำนวนคือ 5 กับ 7 เพราะ 5 กับ 7 ไม่มีจำนวนใดที่สามารถหารได้ลงตัวนอกจาก 1 กับตัวเอง แบบนี้ก็แสดงว่า 5 กับ 7 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 35 ใช่ไหมพิมพ์
ใช่แล้วท็อป ถ้านายพอเข้าใจแล้ว ลองเล่นเกมนี้ดูก่อนนะ
ให้น้องๆ หาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนต่อไปนี้ให้ถูกต้อง จงหาตัวประกอบเฉพาะของ 18 ตัวประกอบของ 18 คือจำนวนใด
ท็อป ตัวประกอบของ80มีอะไรบ้างนะ พอตัวเลขเยอะๆ เราเริ่มงงแล้ว
ตัวประกอบของ 80 ก็มี 1 2 4 5 8 10 16 20 40 แล้วก็ 80 เพราะจำนวนเหล่านี้หาร 80 ได้ลงตัว
ขอบใจนะท็อป ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตัวประกอบเฉพาะของ 80 คือ 2 กับ 5 เพราะไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัว นอกจาก 1 กับตัวเอง โห ข้อนี้ยากจัง 135 จะหายังไงล่ะเนี่ย
ใจเย็นๆพิมพ์ อันดับแรกเรามาช่วยกันคิดก่อนนะ ว่ามีจำนวนอะไรบ้างที่หาร 135 ลงตัว
จำนวนแรกที่หาร 135 ลงตัว ก็คือ 1 เพราะ 1 หารจำนวนใดก็ลงตัว และ 1 หาร 135 ได้ 135 นอกจาก 1 แล้วก็ยังมี 3 ที่หาร 135 ลงตัว 3 หาร 135 ได้ 45 ต่อมาก็ 5 เพราะ 135 ลงท้ายด้วย 5 ซึ่ง 5 หารได้ลงตัว 5 หาร 135 ได้ 27 จำนวนต่อมาที่นำมาหาร 135 ลงตัว คือ 9 เพราะ 9 คูณ 5 ได้ 45 ดังนั้นก็น่าจะหาร 135 ได้ลงตัว และ 9 หาร 135 ได้ 15 จำนวนต่อมาที่นำมาหาร คือ 15 เพราะ 135 ลงท้ายด้วย 5 ก็น่าจะหาร 135 ได้ลงตัว และ 15 หาร 135 ได้ 9 จำนวนต่อมาที่นำมาหารคือ 27 เพราะ 7 คูณ 5 ได้ 35 ดังนั้น 27 ก็น่าจะหาร 135 ได้ลงตัว 27 หาร 135 ได้ 5 ต่อมาก็ 45 เพราะ 135 ลงท้ายด้วย 5 ซึ่ง 45 น่าจะหารได้ลงตัว 45 หาร 135 ได้ 3 และจำนวนสุดท้ายคือ 135 เพราะจำนวนใดก็ตาม หารตัวเองได้ 1 ดังนั้น 135 หาร 135 ได้ 1
ถ้าอย่างนั้นเรามาหาตัวประกอบเฉพาะของ 135 เริ่มจากหาตัวประกอบทั้งหมดของ 135 จะได้ตัวประกอบคือ 1 3 5 9 15 27 45 135
ในเมื่อตัวประกอบของ 135 คือ 1 3 5 9 15 27 45 135 ถ้าอย่างนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 135 ก็ต้องเป็น 3 กับ 5 เพราะ 3 กับ 5 ไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัว นอกจาก 1 และตัวเอง เย้ ได้คำตอบแล้ว
ขอเราเล่นบ้างนะพิมพ์
ได้สิ ตัวเลขเยอะจัง 472
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆหาคำตอบไป เริ่มจากหาจำนวนที่หาร 472 ได้ลงตัว จำนวนที่หาร 472 ลงตัว จำนวนแรกคือ 1 เพราะ 1 หารจำนวนอะไรก็ได้จำนวนนั้น ดังนั้น 1 หาร 472 ได้ 472 จำนวนต่อมาที่หาร 472 ลงตัวคือ 2 เพราะ 472 ลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ซึ่ง 2 น่าจะหารได้ลงตัว 2 หาร 472 ได้ 236 ต่อมาคือ 4 เพราะ 4 คูณ 8 ได้ 32 ซึ่งลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 4 หาร 472 ได้ 118 จำนวนต่อมาคือ 8 เพราะ 8 คูณ 9 ได้ 72 ซึ่งลงท้ายด้วย 72 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าที่จะหาร 472 ได้ลงตัว 8 หาร 472 ได้ 59 ต่อมาคือ 59 เพราะ 9 คูณ 8 ได้ 72 ซึ่งลงท้ายด้วย 72 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 59 หาร 472 ได้ 8 จำนวนต่อมาคือ 118 เพราะ 8 คูณ 4 ได้ 32 ซึ่งลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 118 หาร 472 ได้ 4 ต่อมาคือ 236 เพราะ 6 คูณ 2 ได้ 12 ซึ่งลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ดังนั้น 6 ก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 6 หาร 472 ได้ 2 และจำนวนสุดท้ายคือ 472 เพราะจำนวนใดก็ตามหารตัวเองได้ 1 ดังนั้น 135 หาร 135 ได้ 1 ได้แล้วจำนวนเฉพาะของ 472 คือ 1 2 4 8 59 118 236 472 ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 472 คือ 2 กับ 59 เพราะ 2 กับ 59 ไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัวนอกจาก 1 และตัวเอง ได้เล่นเกมแล้วเข้าใจขึ้นเยอะเลย ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งมีวิธีการหาโดยหาว่าตัวประกอบของจำนวนที่เราต้องการตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้าง เพื่อหาตัวประกอบได้แล้ว เราก็มาหาว่าตัวประกอบที่หาได้นั้น มีจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ
เข้าใจถูกต้องแล้วท็อป ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นเกมฉายเดี่ยวกันเถอะ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเลือกตัวเลขให้ถูกต้อง จงหาตัวประกอบเฉพาะของ 24 ตัวประกอบของ 24 คือจำนวนใด ตัวประกอบเฉพาะของ 24 คือจำนวนใด
อ่ะเผลอแป๊บเดียวเย็นแล้วเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านก่อนนะพิมพ์ ป่านเนี้ยแม่คอยแย่แล้ว
ได้เลยจ้า แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะ
ได้เลย แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ บ๊ายบาย